อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ อืมตายเลยทีนี้นะครับคาเซมิโร่ครับบอกกับเพื่อนว่าเสียใจที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอืมเพิ่งย้ายมาเองนะครับมีข่าวแบบนี้ซะแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเดี๋ยวฟังกันก่อนนะครับ มีรายงานข่าวบอกว่าคาเซมิโร่ครับได้บอกกับเพื่อนฝูงนะว่าเสียใจที่เลือกย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอืมต้องบอกว่าคาเซมิโร่ครับเขาเป็นคนตัดสินใจเองครับที่จะย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวรวมเนี่ยเจ็ดสิบล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยกับเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะครับ แต่พอคาเซมิโร่ย้ายมาครับเขาเป็นเพียงตัวสำรองของสกอตแม็กโทมิเนแค่นั้นนะครับที่เอริกเทนฮากมองว่าแม็กโทมิเนทำผลงานได้ดีด้วยนะครับในช่วงเวลานี้ มันเลยทำให้คาเซมิโร่ครับเพิ่งได้ลงเล่นให้กับแมนยูเพียงเจ็ดนัดแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงบนพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแล้วล่าสุดครับสื่ออย่างชโดฟิชเคสครับบอกว่าคาเซมิโร่เนี่ยบอกกับเพื่อนว่าเขาเสียใจมากๆที่เลือกย้ายมาอยู่กับแมนยูและอยากกลับไปเรอัลมาดริดหากว่าเป็นไปได้นะครับป๊าด แต่ค่าตัวของเขาครับก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับดีลนี้แน่ๆเพราะว่าสูงจัดนะครับ แล้วรายงานเองก็ยังบอกว่าคาเซมิโร่เนี่ยเปิดกว้างสำหรับการย้ายแบบยืมตัวในเดือนมกราคมเพื่อโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับมาอยู่นี่แล้วไม่ได้ลงก็อยากจะย้ายนะฮะ กองกลางวัยสามสิบปีเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โอ้โหถือว่าไกลเลยแล้วก็มีออปชั่นขยายได้อีกปีหนึ่งนะครับสมัยการย้ายทีมของเขาในเร็วๆนี้เนี่ยดูจะเป็นเรื่องยากไปแล้วสำหรับคาเซมิโร่นะครับเขาตัดสินใจย้ายมาเองนะครับแต่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยเขาเป็นตัวจริงนะครับพอมาอยู่นี่เขาเป็นตัวสำรองซะงั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะไม่มีความสุขหรือเปล่านะครับอืมจะเป็นยังไงตอนนี้เหมือนว่าบอกกับเพื่อนว่าเสียใจที่ย้ายมาอยู่แมนยูกูคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม